สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหน่อง สามสิบเก้า Fire stored นะครับผม ก็ใน อี พี นี้ครับ มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะครับผมแล้วก็ มีเรื่องที่ยินดีครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี อันดับแรกคือคือจากทางโรงแรม เอ็ม ไฟว์ Residence นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นโลโก้นะ ผมเริ่มมี สปอนเซอร์แล้วนะฮะสปอนเซอร์เจ้า นี่ฮะ ดี เจ ไอ มานะฮะโหสำหรับ เอาไว้ถ่ายตอนออกไปเที่ยวนะฮะเพราะผู้ใหญ่เล็งเห็นว่า น่าจะมีประโยชน์สำหรับผมนะครับก็ขอบพระคุณทาง เอ็ม ไฟว์ มาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ยินดีครับยินดี ทีนี้ พอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มาเข้าเรื่องดีกว่าครับ พอดีมี ที่เห็นนะฮะ เห็นตะเกียงอยู่ สี่ห้า ตัวนี้สี่ตัวนี้ ผมต้องบอกว่ามันเป็น ของที่ทำมาเพื่อสำหรับเรา ชาวตะเกียง ก็ว่าได้นะครับก็ว่าได้ในส่วนของในมุมของผู้ใช้นะครับผมเองเนี่ย เอ่อ เอางี้ดีกว่าก่อนนะพูดถึงปัญหาพูดถึงตัว product กันก่อนดีกว่านี่ ผมให้ดูก่อนอันนี้คุณโจนะครับของอันนี้เป็นของยี่ห้อ นี่ผมยื่นให้ดู อ่า Addict Craft นะครับออกเสียงถูกไหมน่าจะออกเสียงถูกแหละ Addict Craft นะครับ Addict Craft โอ้โห งาน Addict Craft ถามว่าไอ้เจ้าไม้เนี่ย มีประโยชน์ยังไง อ้าวมีประโยชน์ยังไงนะครับ ผมเนี่ย ในส่วนตัวเนี่ยทาง ทางคนที่ส่งมาให้ผมแบบได้ลองดูลองใช้เนี่ยก็คือว่า เฮ้ย งานสวย งานดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมซื้อแล้วผมชอบเนี่ย เพราะว่า มันแก้ปัญหาโต๊ะไม้ของผมเป็นรอยได้ครับผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะ คือปัญหาที่ผมเจอคือผมซื้อโต๊ะโต๊ะ top ไม้ครับของ Nature Tone มาตัวหนึ่ง ก็ใช้ว่าพอไปแคมป์เนี่ยบางที บางทีลืม เอาตะเกียงวางไว้นานๆเข้ามันเป็นรอยวงๆครับเดี๋ยวให้รูปให้ดูครับโอ้โหแล้ว ค่อนข้างที่จะ เสียหายแต่ถามว่ามันก็เป็นรอยครับมันมันมันก็ทำให้มัน ไม่สวยครับแล้วยิ่งเราต้องจุดตะเกียงทุกครั้งผมไปแคมป์ที่ไรเนี่ยผมว่าจะตะเกียงไปประจำนะฮะก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันก็เกิด เกิดปัญหาเลยแหละเกิดปัญหาเลยแหละ คือตะเกียงตัวใหญ่ๆเนี่ยในส่วนตัวผมนะครับตัวใหญ่ๆอย่างพวกสองเจ็ดหก เอส ซี เค พวกเนี้ย เขาเนี่ยจะ มีเสาอยู่แล้ว มีเสาอยู่แล้ว มันก็โอเคครับมีเสาอยู่แล้วเราไม่ได้คิดอะไรแต่ตะเกียงตัวเล็กๆเนี่ย ไอ้ครั้นจะไปแขวนเสาอย่างเจ้าอะตอมเจ็ดห้า อย่างตัวใหม่ๆเทาสวินอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ครั้นจะไปแขวนเสามันก็ดูไม่สวยครับมันก็ดูเล็กแล้วไกลไปการวางบนโต๊ะเป็น prop เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย มันก็สวยมากเลยครับทีนี้พอวางเนี่ยอาหารอย่างอื่นมาวางมันก็ อันนี้ไม่ได้อวยกันนะฮะพอหาอย่างอื่นมาวางเนี่ย บางทีมันก็ลืมบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ ถ่ายรูปออกมามันก็อาจจะเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อถ่ายรูปออกมามันก็ดูดูดูแบบอ่ะวางบนโต๊ะธรรมดา และปัญหาที่เกิดมันทำให้โต๊ะของเราเป็นวงครับผม พอผมเจอตัวนี้มาผมว่าเฮ้ยได้ลองใช้เว้ยพอวางปุ๊บอ่าเขาออกแบบมาเหมาะกับตระกูลเจ็ดห้า อะตอมตัวเล็กหนึ่งเจ็ดห้าวางได้ไหมได้ครับหนึ่งเจ็ดห้าวางในลักษณะเนี้ยวาง โอ้โห ช่วยผมได้เยอะเลยครับเวลาวางบนโต๊ะเนี่ยเวลาถ่ายรูปอะไรมาแล้วเนี่ย มันดูแบบ มีคลาสนะโอ้โหดูแบบเท่เลย คนอื่นจะใช้วางแก้วหรือวาง ของร้อนอย่างอื่นเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็ทำได้ครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมชอบตะเกียงผมซื้อมาเพื่อวางตะเกียงแล้วเวลาวางเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหผมนอกจากจะวาง บนโต๊ะอยู่ที่ร้านผมนะฮะผมก็เอาขึ้นชั้นเลยมันก็ดูทำให้ตะเกียงที่เราชอบหรือตะเกียงที่เรารักเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากนะครับ มีมูลค่าเพิ่มนี่โฆษณาแบรนด์ตัวเองหน่อยนี่นะฮะ มีลายด้วยนี่แบบมีลาย paint นะครับ แบบมีลาย paint นะครับ ส่วนตัว ไม้ที่ทำเอาราคาก่อนดีกว่า ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับถามว่าแพงไหม อืมผมว่ามันเป็นงานคราฟต์นะงานคราฟต์ ราคาผมว่า ได้ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกเกินไปเป็นงานคราฟต์เพราะเขาไม่ได้ทำความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาไม่ต้องการยอดขายอะไรที่มันเยอะมันต้องการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานตะเกียงโต๊ะเป็นรอยอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ของแคมป์ต้องรองรับจริงว่า บางตัวบางชิ้นเก้าอี้โต๊ะเนี่ยโหราคาสูงมากจริงครับเพราะนั้น มันก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ช่วยในการรักษาของแคมป์ของเราแล้วก็ ทำให้คนรักตะเกียงอย่างผมเนี่ยมีอะไรที่วางแล้วมันดูแบบอ่าดูอ่ะอ่ะ อ่ะ ผู้ชมลองดูเองนะฮะเห็นไหมฮะ เฮ้ยมันดูดีจริงนะมันดูดีจริงๆนะ ดูนี่แต่ว่าขายของก็ขายครับแต่ว่าพูดตรงว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาแล้วก็การ เอ่อ มันมันแก้แก้ปัญหาของเราได้นะครับสำหรับคนที่มีวิธีอื่นอันนั้นก็ ผมก็ ก็ดีด้วยแต่วิธีของผมผมก็ได้อันนี้มาแก้ปัญหามันก็ช่วยได้เยอะครับ เอามาเข้างานของเขาหน่อยอันนี้ถ้าเป็นสีนี้เป็นไม้โอ๊กนะ ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กดูสีสันอืม ออกแบบดีไซน์ดูป้ายนะครับ ด้านล่างมียิง Addict Craft นี่เป็นงาน paint ของศิลปิน ผมว่างานอันนี้เป็นไม้วอลนัท ไม้วอลนัทไม้วอลนัทนะครับเขาเป็นงานทำมือนะครับมันอาจจะ ไม่เรียบร้อยบ้างแต่ว่าการดูแลรักษาของเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดใช้นานๆแล้วมันเป็นรอยเนี่ยคุณสามารถ คุณสามารถ ขัดเบาๆแล้วก็ลง oil ลงอะไรแว็กของไม้ได้นะครับอือหือผมดูแล้ว ก็ เข้าใจนะเขาออกแบบมา เขาบอกออกแบบมาได้แบบว่าแก้ปัญหาของเราได้นะครับผมส่วนใครจะเอาที่รองแก้ววางอันนั้นวางก็ เราก็ไม่มีปัญหากันครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันสวยดีมันเป็นงานไทย แล้วก็เป็นงานคราฟต์ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากตะเกียงเราแพงกว่าอีกครับ ตะเกียงเราแพงหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยฮะเราจะวางแบบเฮ้ยมันไม่สมฐานะเอาจริงนะมันไม่สมฐานะ อะตอมหนึ่งตัวโอ้โหหมื่นหกหมื่นเจ็ด หมื่นแปดสองหมื่นบางตัวเป็นแสน เราจะมาวางเป็นที่รองแก้วห้าบาทสิบบาทมันก็ดูกระไรอยู่อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่ใครนะครับแต่เราซื้อตะเกียงได้ขนาดนี้แสดงว่าคุณก็ต้องมี เอ่อ รสนิยมหรือมี แนวทางการสะสมที่พอสมควรพอตัวเนี่ยอย่างชุดเนี้ยอันเนี้ยวางอะตอมซื้อมาใหม่เทาวินดูวางเสร็จปุ๊บดูแพงเลย ตะเกียงดูแพงทันทีทันใดเลยนี่ถ้าวางเฉยๆบนโต๊ะ อะตอมพอขึ้นมาวางนี่ ปุ๊บอ่ะไงเห็นไหมฮะ ดูดีเลย อ่า เห็นไหมครับโอ้โห เออผมผมคิดไม่ได้นะ จริงๆนะ แต่ถามว่าทำไมไม่ทำตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็แขวนครับแขวนมีเสาตะเกียงไปอุดหนุนเสาตะเกียงได้ฮะ นี่หนึ่งเจ็ดห้าวางได้อ่าหนึ่งเจ็ดห้า บางคนเขาก็วางแก้ว แต่ผมว่าวางตะเกียง วางตะเกียง เอาละฮะนี่ได้ขายของแล้วนี่โอ้โห ของเข้านะฮะใครชอบ สนใจทักหาได้ครับมีขายครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบอ่าหมดจากการขายไปแล้วแล้วพันเก้าร้อยเก้าสิบนะฮะ ค่าส่งก็ประมาณห้าสิบบาทครับ ก็ใครดูคลิปนี้อยู่ชอบหรือสนใจสอบถามผมว่าก็เริ่มมีในในเพจก็มีเริ่มเพจของหรือว่าไปติดตามอ่า Addict Craft ก่อนก็ได้นะครับว่าเขาวางแล้วลักษณะเขาเป็นยังไง แต่ถ้าจะบัวเสียเวลาก็ดูของผมได้ครับ แต่มันเท่อยู่นะมันเท่อยู่นะ เท่อยู่เท่อยู่ใช้ได้เลยก็ต้องขอบคุณทาง Addict Craft ด้วยครับอือหือ หวังว่าคงมีผลงาน ตอนแรกผมจะถามแล้วว่า เอ๊ะเขามี ตัวใหญ่ๆวางไหมอะไรเงี้ยอันนี้ของเยอรมันครับ อันนี้ผมซื้อมานะเป็นแผ่นหินอะไรก็ไม่รู้ ไว้วางสองเจ็ดหก ผมก็ โห อันนี้เป็นของเยอรมันเลยนะครับดูฮะดูงานเขามันก็วางแล้วก็มันก็ดู นี่ฮะแต่อันใหญ่ๆเวลาไปไหนเนี่ยผมก็เพิ่งมานึกได้ว่าเฮ้ยเออทำมาอันเล็กก็ดีแล้ว อันเล็กวางตะเกียงตัวเล็กราคาแพงวางบนชั้นเสริมมันอีกทีหนึ่งจุด ตัวชั้นวางก็จะได้ไม่เป็นรอย อ่าทำให้มันดูดีขึ้นครับตะเกียงเราแพงครับเนี่ยโหฮาแซกเนี่ย วางลงไปโอ้โห เป๊ะ เห็นไหมฮะ มันทำให้มูลค่าของตะเกียงเราดูแบบอือหือ ก็ ถือว่าตอบโจทย์ผมได้ดีผมชอบครับส่วนตัวเอาส่วนตัวผมเลยครับไม่ได้อิงอะไรอย่างอื่นครับไม่ได้อวยหรือไม่ได้อะไรกันอันไหนดีเราสนับสนุนครับส่วน อันไหนไม่ดีเราก็ ปรับปรุง บอกกัน อะไรกันได้ครับไม่มีปัญหาครับผมแต่สำหรับตัว ตัวรองตัวนี้ ดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ นอกจากจะมีสปอนเซอร์เข้าแล้วก็ได้มีสินค้าเกี่ยวกับตะเกียงถ้าเกิดมันมีตัวอื่นเข้ามาใหม่ๆผมก็จะหามา หามาหรือซื้อมาหรือรีวิวมาหรือพี่ๆคนไหนส่งมาให้ผม เกี่ยวกับเรื่องตะเกียงนะฮะเรื่องแคมป์ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ ผมก็อาจจะมาดูแล้ววิธีใช้มันตอบโจทย์เราได้ไหมอะไรเงี้ยคือการแก้ปัญหามันสำคัญว่าเราใช้นานๆเราก็จะเจอปัญหาฮะ ก็อย่างที่ผมลงคลิปให้ดูว่าผมเจอปัญหาแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่ได้จากเขาจริงเนี่ยประโยชน์จริงๆมันได้ความ ความความภูมิเอ่อ ความสวยงามของตะเกียงที่ผมชอบมากกว่าครับส่วนเรื่องราคาแพงไปถูกไปอันนี้แล้วแต่บุคคลครับผมในส่วนตัวผมมองว่าผมซื้อตะเกียงไว้ตัวนึงเนี่ยอยากจะมีพอวาง ตอนแรกเข้าใจว่าวางบนโต๊ะได้อย่างเดียวแต่ที่ไหนได้มันกลับวาง บนชั้นหรือในตู้ที่ผมเก็บเนี่ยทำให้ตะเกียงผมดูแบบอ่า หล่อมากครับหล่อมากก็ขอบคุณงานดีๆนะครับ สนใจก็ติดตามเพจ Addict เขาได้ครับแล้วก็หรืออยากสั่งซื้อกับผมก็สั่งซื้อได้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม อันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับก็ สวัสดี อันนี้รายพิเศษผมไปถามมาเองครับมีเหลือไหมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ